บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมพระบรมศาสดาได้ทรงแสดงธรรมะที่เป็นพหุลานุสาสนีคือเป็นอนุสาสนีคำพร่ำสอนไว้เป็นอันมากให้บุคคล รู้ทุกข์หรือรู้จักทุกข์โดยที่ได้ทรงยกเอาขันธ์ห้าอายตนะ12ขึ้นแสดงโดยทวิลักษณ์ คือลักษณะสองหรือคำสั่งสอน ที่แสดงชี้ยกเอาขันธ์ห้าขึ้นแสดงให้ รู้จัก ลักษณะสองคืออนิจจลักษณะ ลักษณะที่ไม่เที่ยง และอนัตตลักษณะ ลักษณะที่ ไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ก็เป็นพหุลานุสาสนีถ้อยคำพร่ำสอน ที่มีเป็นอันมากของพระพุทธเจ้า ผู้พระบรมศาสดาและ ที่แสดงโดยลักษณะสามคือเติมทุกขลักษณะเข้ากลุ่มกลางเป็นอนิจจลักษณะ ลักษณะว่าไม่เที่ยงทุกขลักษณะลักษณะเป็นทุกข์และอนัตตลักษณะ ลักษณะเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนก็เป็นพหุลานุสาสนี คำพร่ำสอน ที่มีเป็นอันมาก เช่นเดียวกันก็ยกเอาขันธ์ห้า อายตนะ12เหล่านี้ ขึ้นเป็นที่ตั้งเพื่อให้ กำหนดพิจารณาให้รู้จักเช่นเดียวกันสำหรับที่แสดงลักษณะสองคืออนิจจลักษณะ กับอนัตตลักษณะนั้นหากจะมีปัญหา ว่าไม่ขาดทุกขลักษณะไปหรือก็ตอบได้ว่า ไม่ขาดทุกขลักษณะนั้น แม้ไม่แสดง ก็รวมอยู่ ในอนิจจลักษณะกับทั้งอนัตตลักษณะ นั่นเองและในบท สวดมนต์ตอนเช้าที่มิได้แสดงทุกขลักษณะด้วยเมื่อกำหนดดูบทสวดก็จะเห็นได้ว่าเริ่มด้วยที่สวดแสดงว่าเราทั้งหลายทุกคนเป็นผู้อันความทุกข์หยั่งลงแล้วมีทุกข์เป็นเบื้องหน้า อยู่ด้วยกันและความทุกข์ที่หยั่งลง ความทุกข์ที่เป็นเบื้องหน้าของทุกๆคนนี้ก็คือชาติทุกข์ ชราทุกข์ มรณะทุกข์เป็นต้น ดังที่ พระบรมศาสดา ได้ตรัสแสดงชี้ไว้ในหมวดทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ ในอริยสัจทั้งสี่ทุกข์ที่แสดงไว้ว่าทุกคนมีทุกข์หยั่งลง มีทุกข์เป็นเบื้องหน้านี้ก็ เพื่อให้ทุกๆคนได้บังเกิดธรรมสังเวช คือความสังเวชใจเพราะเหตุที่มีทุกข์ประกอบอยู่ล้อมอยู่โดยรอบเพื่อที่ จะได้ ขนขวายปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์อันเป็นความมุ่งหมาย ในการปฏิบัติพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น คำว่าทุกข์นี้จึงเป็นคำที่รวมทั้งหมดฉะนั้น เมื่อได้ กำหนดพิจารณาให้เกิดความสังเวช ว่าทุกคนมีทุกข์หยั่งลงมีทุกข์เป็นเบื้องหน้าดังนี้จึงได้สวดไปถึง พหุลานุสาสนีของพระพุทธเจ้ายกเอาขันธ์ห้าขึ้นมาสวดเพื่อที่ จะได้กำหนดพิจารณาต่อไปให้มองเห็นว่าอย่างไรก็คือว่า ขันธ์ห้าอันเป็นที่ตั้งแห่งสมมติบัญญัติ ว่าอัตภาพ ความเป็นตัวเราของเรานี้ก็คือ กองรูป กองเวทนา กองสัญญา กองสังขาร กองวิญญาณก็ล้วนไม่เที่ยงล้วนเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตน เพราะบังคับให้เป็นไปตามความปรารถนาไม่ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงทุกขลักษณะไว้ในที่นี้อีก เพราะ ได้ยกความทุกข์ขึ้นมาปรารภ ไว้ในเบื้องต้นแล้ว อันเป็นที่รวม ของ ลักษณะทั้งหมด ก็เป็นอันว่า อนิจจตาความไม่เที่ยง อนัตตาความเป็นอนัตตา ก็รวมอยู่ ในคำว่าทุกข์คำเดียวอันนี้นั่นเองและก็จะพึงเข้าใจอีกได้ว่า อนิจจตาความไม่เที่ยงนั้นก็รวมเอา ทุกขตาความเป็นทุกข์ไว้ด้วยเพราะที่ชื่อว่าความไม่เที่ยงก็เพราะเป็นสิ่งที่เกิดดับความเป็นสิ่งที่เกิดดับนี่เองคือตัวไม่เที่ยงถ้าเที่ยงแล้ว เกิดก็จะต้องไม่ดับดำรงอยู่ โดยไม่ดับความที่ดำรงอยู่ดังนี้จึงจะเที่ยงแต่เมื่อดำรงอยู่ไม่ได้ ต้องดับจึงชื่อว่าไม่เที่ยงและเพราะความไม่เที่ยงดังนี้ จึงชื่อว่าเป็นทุกข์คืออาการที่ต้อง ถูกความเกิดและความดับดังนี้ บีบคั้นอยู่ตลอดเวลามองลงไปในลักษณะที่ ต้องเกิดต้องดับ อยู่ตลอดเวลาดังนี้เหมือนอย่างถูกความเกิดความดับบีบคั้นจึงมีลักษณะที่เป็นทุกข์และ แม้ไม่มองในลักษณะเหมือนอย่างถูกบีบคั้นดังนั้นความที่ต้องเกิดต้องดับก็คือความที่ ไม่ตั้งอยู่คงที่ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปลักษณะ ไม่ตั้งอยู่คงที่ดังนี้จึงชื่อว่าเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น ทุกข์จึงอิงอยู่กับความไม่เที่ยงนั่นเองและก็อิงอยู่กับความเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตนด้วยถึงจะไม่แสดงทุกขลักษณะเอาไว้ ทุกขลักษณะก็รวมอยู่ ในอนิจจตา ความไม่เที่ยงกับอนัตตา ความไม่ใช่อัตตาตัวตน ดังกล่าวและข้อที่สวดกันว่าสัพเบสังขาราอนิจจาสังขารทั้งปวง ไม่เที่ยงสัพเบ ธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งปวง เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตนหรือว่าเติม ข้อทุกข์เข้ากงกลาง เป็นไตรลักษณ์ว่าสัพเบสังขารา อนิจจา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเบสังขาราดุขา สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ สัพเบธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งปวง เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตน จึงมีปัญหาถึงข้อท้าย ว่าทำไมจึงสวดว่าสัพเพธัมมาอนัตตา ไม่สวดว่าสังขารา อนัตตาก็ตอบได้ว่า อันที่จริง ก็สวดได้ ว่าสัพเพ สังขาราอนัตตาสังขารทั้งปวง เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตน แต่จะต้องสวดเพิ่ม อีกข้อหนึ่งว่า สัพเพวิสังขาราอนัตตาวิสังขารทั้งปวง เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตนฉะนั้น เพื่อไม่ให้ต้องสวดเพิ่มเป็นสองข้อในข้ออนัตตา จึงใช้ธรรมาเข้ามาแทน เป็นธรรมทั้งปวง เป็นอนัตตาฉะนั้น คำว่าธรรมทั้งปวงนี้ท่านจึงแสดงว่า หมายถึง ทั้ง สังคตธรรม ธรรมะที่ ถูกปรุงแต่ง ก็คือสังขาร และอสังคตธรรม ธรรมะที่ไม่ถูกปรุงแต่ง คือวิสังขารเพราะอนัตตานี้ ทั้ง สังขาร ทั้งวิสังขารต่างเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตนด้วยกันสังขารนั้น ก็คือสิ่งผสมปรุงแต่งวิสังขารนั้นข้าม คือสิ่งที่ไม่ผสมปรุงแต่งที่ท่านแสดงว่า อย่างสูงสุดก็ได้แก่นิพพานหรือวิราคธรรม ธรรมะที่ สิ้น ความติดใจยินดีหมดความปรุงแต่ง ด้วยประการทั้งปวงวิราคธรรม หรือนิพพาน สิ้นกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดใจทั้งหมดเป็นวิสังขาร หรืออสังขตธรรม ที่เป็นยอดตามพระพุทธภาษิตที่ได้แสดงไว้ ว่าอสังขตธรรมทั้งหลายนั้น มีวิราคธรรมคือนิพพานดังนี้เป็นยอดและเมื่อแสดงอย่างนี้ก็บ่งว่าจะต้องมีวิสังขาร หรืออสังขตธรรมมากอย่างหรือหลายอย่างด้วยกันฉะนั้น เมื่อพิจารณาดูให้ดี ก็ย่อมจะมองเห็นว่าบรรดาสิ่งทั้งหมดนั้นก็จะต้องมีสิ่งที่ปรุงแต่งกับสิ่งที่ไม่ปรุงแต่ง เป็นคู่กันสิ่งที่ปรุงแต่งนั้น ก็จะต้องมีว่าปรุงแต่งจากอะไรจะต้องมีสิ่งที่ เป็นต้นเดิม มา เป็นส่วนปรุงแต่งขึ้นเพราะฉะนั้นจึงได้มีคำสมมติบัญญัติเรียกสิ่งที่เป็นต้นเดิม อันเป็นที่มาของสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายว่าธาตุซึ่งบรรดาสังขารทั้งหลายนั้นก็จะต้องมาจากธาตุและธาตุในทางพิจารณานั้นก็ดังเช่นที่ตรัสสอน ให้พิจารณาว่ากายนี้ปรุงมาจาก ธาตุสี่คือธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุไฟธาตุลม และเติมอากาศธาตุเข้าอีก ก็เป็นธาตุห้า แต่โดยมาก ก็ แสดงแค่ธาตุสี่สำหรับพิจารณาธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็ธาตุเหล่านี้มาปรุงขึ้นเป็นกายและเมื่อกายแตกสลาย ธาตุทั้งหลายที่ปรุงเข้ามารวมกันก็เป็นกายนี้ก็แตกแยกกันและ บุคคลทุกๆคนนั้น ยังมีวิญญาณธาตุคือธาตุรู้ เข้ามา ประกอบอีกด้วย จึงเป็นบุรุษสตรี เป็นบุคคล ฉะนั้น พระบรมศาสดา จึงได้ทรงแสดงว่า บุรุษบุคคลเรานี้มีธาตุหกคือธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลมธาตุอากาศ และวิญญาณธาตุคือธาตุรู้ดังนี้ มาประชุมปรุงแต่งกันขึ้น เป็นบุรุษสตรี เป็นบุคคลดังที่ปรากฏอยู่ เพราะฉะนั้นธาตุเมื่อเป็นธาตุแท้ก็ย่อมเป็นวิสังขารแต่ว่าธาตุ ในทางพิจารณานั้นก็อาจจะยังไม่ใช่เป็นธาตุแท้ อย่างธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็ยังเป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งอีกนั่นเอง แต่ว่า ถ้าแสดงโดยลักษณะเช่นว่าสิ่งที่แข็งแข็งเรียกว่าปฐวีธาตุธาตุดินสิ่งที่ เอิบอาบเหลวไหลเรียกว่า อาโปธาตุธาตุน้ำสิ่งที่อบอุ่นเรียกว่า เตโชธาตุธาตุไฟ สิ่งที่พัดไหวเรียกว่าวายโยธาตุธาตุลมและสิ่งที่เป็นช่องว่าง เรียกว่าอากาศธาตุธาตุอากาศ ดังนี้ความเป็นธาตุก็ละเอียดเข้าไปอีกอย่างไรก็ดี ที่จะเป็นวิสังขารคือไม่ใช่สิ่งปรุงแต่ง อันเป็นต้นเดิมที่แท้จริงนั่น ก็จะต้องเป็นสิ่งที่แยกออกไปอีกไม่ได้เป็นสิ่งที่ยืนตัวอยู่อย่างนั้น แยกออกไปไม่ได้จริงๆ จึงจะเป็นตัวธาตุแท้และถ้าหากว่ามีอยู่นั่นก็คือวิสังขารทางวัตถุซึ่งเป็นต้นเดิมของสังขาร สิ่งผสมปรุงแต่งทางวัตถุทั้งหลายส่วนทางจิตใจนั้นจิตใจที่เป็นวิญญาณธาตุธาตุรู้ตัวรู้ ที่ประกอบด้วย อวิชชาตัณหาอุปาทานกรรมทั้งหลายนั่นก็ยังเป็นสังขารส่วนผสมปรุงแต่งแต่ว่าตัวรู้ ที่ สิ้นอวิชชาตัณหาอุปาทานทั้งหมดเป็นตัวรู้ที่รู้พ้นไม่มีสิ่งผสมปรุงแต่งไม่มีการผสมปรุงแต่งทั้งสิ้นเป็นรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลายสิ้นอาสวะกิเลสทั้งหมดซึ่งอาจจะแสดงออกมา เป็นสมมติบัญญัติก็เป็นวิชาเป็นวิมุตติเป็นตัวรู้ที่บริสุทธิ์ ไม่มีเครื่องปรุงแต่งด้วยประการทั้งปวงดังนี้ก็กล่าวได้ว่า เป็นสภาพที่เป็นวิสังขาร ที่เป็นวิราคธรรม หรือเป็นนิพพานส่วน วิญญาณธาตุธาตุรู้ที่ยังประกอบด้วยอาสวะกิเลสก็ยังเป็นสังขาร คือยังผสมปรุงแต่งเพราะฉะนั้นวิสังขาร หรืออสังขตธรรม ทางวิญญาณธาตุนั้น แสดงได้ตามหลักพระพุทธศาสนา ดังนี้เพราะฉะนั้น จึงเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นคู่กันสังขารวิสังขาร และทั้งหมดนี้อนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตนเพราะว่า เป็นสภาพธรรมดาเป็นธรรมดาที่เป็นไปอยู่ดังนี้ไม่ใช่เป็นใคร ไม่ใช่เป็นของใครเหมือนอย่างดินฟ้าอากาศที่เป็นของธรรมชาติธรรมดา ไม่ใช่เป็นใคร ไม่ใช่เป็นของใครความเป็นใครเป็นของใครนั้น พระอุปาทานคือความยึดถือเท่านั้นเพราะฉะนั้น พระบรมศาสดา จึงได้ตรัสสอนให้บุคคลกำหนดพิจารณาให้รู้จักตัวทุกข์อันมีอยู่แก่ทุกๆคน ดังที่สวดว่า มีทุกข์อย่างลงแล้ว มีทุกข์เป็นเบื้องหน้าเพื่อให้ มองเห็นทุกข์และ ความที่จะมองเห็นทุกข์นั้นวิธีที่พิจารณา ที่เป็นพหุลานุสาสนีนี้ ก็เป็นวิธีที่ สำหรับที่จะฝึก ให้มองเห็นทุกข์ได้เป็นอย่างดีและก็จัดเข้า ในฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานซึ่งจะต้องมีสติ เครื่องนำ ก็คือสติปัฏฐานซึ่งจะมาเป็นสติสัมโพชฌงค์ สติที่จะเป็นเหตุปัจจัยให้ได้ปัญญาวิจัยธรรมะ และเมื่อวิจัยธรรมะได้ ก็จะ เป็นสัมมาสติ วิจัยทุกข์ได้ มองเห็นทุกข์ได้แต่ว่าการที่จะมองเห็นทุกข์นี้ที่เป็นสิ่งที่ยาก ก็เพราะว่า บุคคลยังติดอยู่ในทุกข์ยังพอใจอยู่ในทุกข์ยังมองเห็นว่า เป็นความสุข คือเห็นทุกข์ว่าเป็นความสุขซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้เรียกว่านันทิคือความเพลิน กับราคะ ความติดใจยินดีดังเช่นขันธ์ห้า อันเป็นสมมติบัญญัติว่าเป็นอัตภาพอันนี้อันเป็นขมวดที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน ว่ากล่าวโดยย่อ ขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการเป็นทุกข์แต่แม้เช่นนั้นก็ยังมีความเพลิน ความติดใจยินดีอยู่ในทุกข์นี้คือยังเพลิน ยังติดอยู่ในรูปขันธ์กองรูป ในเวทนาขันธ์กองเวทนา ในสัญญาขันธ์ กองสัญญาในสังขารขันธ์กองสังขาร ในวิญญาณขันธ์กองวิญญาณและไม่ใช่แต่เท่านั้นเมื่อ มีความเพลิน มีความติดใจยินดี ก็ย่อมมีความดิ้นรนของใจใครที่จะได้ ใครที่จะเป็นใครที่จะทำลายอันเกี่ยวแก่ ความ เพลิน และความ ติดใจยินดีนี้ด้วยใครที่จะได้นั่น ก็คือใครที่จะได้รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจต่างๆใครที่จะเป็นนั่น ก็คือใครที่จะให้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของตนอยู่ตลอดไปใครที่จะทำลายนั่นก็คือใครที่จะทำลายสิ่งที่มาขัดขวางต่อความประสบความสำเร็จในการได้ต่อความ ที่จะเป็นของตนเป็นต้นอยู่ในขันธ์ห้านั้นจิตจึงมีความดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่ายและอาการที่จิต มีความดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่ายไปเพื่อที่จะได้เพื่อที่จะเป็นเพื่อที่ทำลายนี้ นี่แหละที่พระพุทธเจ้า ตรัสยกเอาข้อนี้ขึ้นมาว่า เป็นตัวทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ คือตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก ดิ้นรนทะยานอยากไปเพื่อจะได้เพื่อที่จะเป็นเพื่อที่จะทำลายซึ่งอาจจะ ย่อลงได้เป็นสอง คือดิ้นรนทะยานอยาก เพื่อที่จะดึงเข้ามาอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะผลักออกไปอย่างหนึ่งความดิ้นรนทะยานอยาก ที่จะได้ที่จะเป็นนั่น เป็นความดิ้นรนทะยานอยาก ในอันที่จะดึงเข้ามา ความดิ้นรนทะยานอยากที่จะทำลาย เป็นความดิ้นรนทะยานอยากเพื่อที่จะผลักออกไปก็คือว่าดึงเอาที่ชอบใจ เข้ามาผลักที่ไม่ชอบใจออกไปอาการของจิตที่เป็นความดิ้นรนทะยานอยากดังนี้ เรียกว่าตัณหา และก็เนื่องมาจาก หรือประกอบกับ ตัวนันทิความเพลิดเพลิน กับราคะความติดใจยินดีอยู่ด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้น จึงมีความยึดอยู่ในขันธ์ห้าไม่ปล่อยยึดว่าเป็นตัวเราของเรา หรือว่ายึดว่า เอตังมะมะ นี่เป็นของเรา เอโซหมัสมิเราเป็นนี่ เอโซเมอัตตานี่เป็นอัตตาตัวตนของเราย่อลงก็คือว่า ยึดว่าเป็นตัวเราของเรายึดอยู่ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นตัวเรา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของเรายังมีความยึดอยู่ดังนี้ ลักษณะที่ยึดนี้เรียกว่าอุปาทานลักษณะที่ดิ้นรนทะยานอยากของใจเรียกว่าตัณหา ลักษณะที่เพลิดเพลิน เรียกว่านันทิลักษณะที่ติดใจยินดีเรียกว่าราคะ เหล่านี้เป็นก้อนเดียวซึ่งเป็นตัวทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป